นะมีรถหกล้อตามมานะ มีรถหกล้อตามมานะรอสักครู่นะ เป็นน้ำมงคลเก็บไว้มั่งก็ได้นะ
ยกเลยครับ ยกได้ยกเลย ยกไม่ได้ซ้อนนะครับ ซ้อนเลย
เป็นน้ำมงคลนะครับเก็บไว้มั่งก็ได้นะ น้ำเดี๋ยวเราขึ้นรถหกล้อนะพี่นะหกล้ออยู่หลังสุดนะกำลังไล่เก็บมาอยู่นะครับ เป็นน้ำมงคลแบ่งเก็บไว้มั่งก็ได้นะครับพี่นะ
ไม่ต้องก้มมากนะครับยกสูงๆไม่ต้องก้มมากนะครับหลวงตาปวดหลังอยู่นะครับ
ถวายหลวงตาเดี๋ยวรอสักครู่นะหกล้อกำลังติดตามมานะกำลังไล่เก็บอยู่นะ รอสักครู่นะครับ
ยก ไม่ต้องก้มมากครับ ไม่ต้องก้มมาก
ตั้งไว้ก่อนก็ได้นะหกล้อมาแล้วก็ยกขึ้นนะ
ไม่ต้องก้มมากครับ เอาร่มออกเลยครับร่ม
หกล้ออยู่ในปั๊มอยู่นะกำลังเก็บอยู่ในปั๊มนะกำลัง
นี่
ออกมานะรอสักครู่นะครับ
อยู่ที่ตำบล โพรงมะเดื่อครับ
ส่วนข้าวสารอาหารแห้งก็ขึ้นรถตู้ได้เลยนะ
นะฮะเดินไปตามถนนหมายเลข4 ครับถนนเพชรเกษม
ไปจะถวายข้าวสารอาหารแห้งขึ้นรถตู้เลยครับ
นะฮะญาติโยมนะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่ต้องการให้ หลวงตานะฮะก็ศีรษะนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลก็ ถนนเพชรเกษม
น้ำดื่มนะฮะ
นะไปที่
น้ำดื่มแบ่งเก็บไว้และใส่รถหกล้อได้เลยนะถวายหลวงตาใส่รถหกล้อได้เลย
ปฐมเจดีย์
นะครับ หลวงตาให้นะ เดี๋ยวรอรถหกล้อนะพี่นะ น้ำวางรอไว้ก่อนนะ
ยกเลยยกสูงๆครับยกสูงๆเลย
เจ้าของอยู่รถนะหกล้อมาช่วยกันยกใส่นะครับ
ไม่ต้องก้มมากครับ ไม่ต้องก้มมากยกของสูงๆเลย ยกไม่ได้ก็ซ้อนเลยนะฮะ
เดี๋ยวรอหกล้อนะแบ่งไว้บ้างนะ
จับเลยจับเลยจับไปจับไป
แล้วก็ ยกช่วยกันยกขึ้นหกล้อนะครับ เป็นน้ำมงคลนะครับพี่เก็บไปได้เลยนะ เก็บไปกี่ขวดก็ได้พี่เก็บไปเลยนะ น้ำตั้งไว้ได้รอสักครู่นะแบ่งกลับบ้านบ้างก็ได้นะครับ เป็นน้ำมงคลนะหลวงตาเขาให้แล้วนะครับ
อันนี้เดินออกมาจาก ปั๊มประมาณสัก
ส่วนข้าวสารอาหารแห้งก็
100 กว่าเมตรแล้วครับ
ให้น้องขึ้นรถตู้ได้เลยนะครับ
ญาติโยมนะฮะต้องการที่จะ
นมนะฮะข้าวสารอาหารแห้งให้
เอา
น้องๆขึ้นรถตู้ได้เลยนะครับ
น้ำเครื่องดื่มหรือว่ายารักษาโรคมา ถวายหลวงตาก็ริมถนนหมายเลข4ถนนเพชรเกษมนะฮะวันนี้ก็เดินทาง หลวงตาเดินธุดงค์ไปตามถนน เพชรเกษมนะฮะเข้าสู่ถนน สุไลแมนนะฮะ
น้ำดื่มนะฮะให้รอนิดนึงนะฮะขึ้นหกล้อด้านหลังนะครับ
แล้วก็
เบาเบา ขึ้นมาอยู่บนรถเข็น
โอเคนะครับนี่ฮะนี่
น้ำดื่มเดี๋ยวรอรถหกล้อสักครู่